นี่เป็นบรรยากาศ เปิดตัว iPhone นะ เป็นวันแรกที่เขาวางขายกัน นะครับ iPhone 14 ก็มีแถวอู้ยาวเนี่ย แต่เราก็จะมาดู True ไม่รู้ True มีโชว์อย่างนะ Oppo iPhone อยู่ไหนอะ
ฟัง
นี่เป็น iPhone 14 ตัวนี้ 14 เฉยๆนะครับ ดูราคาหน่อยดิ อันนี้ศูนย์ทูนะ อันนี้ก็จะเป็น 14 นะ มีหลายสี มี 32 32,400 แล้วก็มี ราคา พร้อมโปรคือ 24,100 บาท แต่ว่ามีค่าบริการล่วงหน้า 4,280 บาท 14 ก็ขนาดเหมาะมือนะ อันนี้ 13 13 ก็ปรับราคาลง นะครับ ปรับราคาลงเหลือ 28,000 นะครับ ไม่เครื่องเปล่านะ ติดโปรก็อยู่ 18,000นะครับ นี่ 13 มินิ เครื่องสวยดีเหมือนกัน 12 ก็ปรับลง 12 ปรับลงเหลือ 23,000 ติดโปรอยู่ 16,000 นี่เป็น SE ติดโปรอยู่ 14,000 15,000 เอ้ย ติดโปรอยู่ 15,000 11 ก็ปรับลงนะเหลือหมื่น อ๋อเครื่อง อ๋อติดโปรเครื่องติดโปรอยู่ 15,700 iPad Pro iPad Air นะครับ มินิ ตัวนี้ก็ 14 Pro Max 14 Pro Max อยู่ 43,900 เครื่องติดโปรจะอยู่ 36,100 บาท ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง 6.7 นะครับ สวยไหม นะนี่ก็มาดูที่ศูนย์ทูก่อน เครื่อง walk in ไม่มีนะ มีแต่เครื่องจอง <laughs> ถามแล้ว นะครับ